พามาชมแสงไฟชมแสงสี ใจกลางเมืองหลวงเจ้า เหมือนนั้นน่ะมันได้มา มาแหมกำตะ ป้าดาวก็อยากเห็นแสงไฟอีกคนเหรอ อยู่บ้านมันก็ง่อมก็เหงาเนาะ
この先、一般道、その他待ち伏せエリアに注意してください。
นี่เจ้าแถวนี่แหละใจกลางเมืองหลวงเนาะ ใจกลางเมืองหลวงของจังหวัดเกียวโตเจ้า จะอยู่ที่หน้าวัดแดงนี่เนาะ เขตนี่แหละเจ้า นอกนั่นบัดใจเจ้า คนละเขตเนาะ มันเสื่อมกันมาได้เจ้าแสงไฟนี่เจ้า แต่ถ้าใจกลางเมืองหลวงแต่แต่อยู่นี่เจ้าตรงหน้าวัดแดงนี่เจ้าเนี่ยวัดแดงอยู่หน้านี่เนาะ เราเจ้าวัดแดงเนาะ <laughs> ไซยากะจิงจะกะ
ยาซากะ
เอ้ย ยาสกะจิงจะชื่อวัดเจ้า ป้าดาวยังจำว่าใครถูกเลยยาวเนาะ ยังมีคนอยู่แล้วนั่นแหละ วัดนี่ปิดทุ่มหนึ่งเนาะ ออกมากันแล้วนี่ วัดญี่ปุ่นทุ่มหนึ่งเจ้าเป็นปิดหมดละตู้เจ้าก็กลับไปนอนบ้านเจ้า ในวัดนี่มันจะมีตู้เจ้านะ ทุ่มหนึ่งก็ก็ก็ปิดหมดละตู้เจ้าก็กลับไปนอนบ้านเปิดมีบ้านเนาะ เปิดแต่งงานมีลูกมีเมียได้นะเจ้าตู้เจ้าญี่ปุ่นเนาะ เปิดก็ซักซิดเหมือนกับบ้านเฮานี่แหละ แต่กฎหมายเปิดอนุญาตถึงก็เอาลูกเอาเมียได้เนาะ ถ้าอันคนที่มาบวชจะไปมีลูกมีเต้าสืบนามสกุลว่าเจ้า เปิ่นก็เก่งเปิ่นก็ขลัง เปิ่นก็ศักดิ์สิทธิ์อย่างกับตุเจ้าบ้านเฮานั่นน่ะ ก็ดีกว่าลักเอามันก็ โอ้ รถโรงพยาบาล เข้าไปกับรถก่อนเนอะเจ้า เข้าไปกับรถเดี๋ยวกลับออกมาเนาะว่ายออกมา <laughs> กลับรถออกมาแล้วเจ้า โอ้นี่ไงนี่ไปน่ะ มาเที่ยวนะนี่เขาเลย อืมมาแอวมาอย่างกันนี่โอ้คนนักแต่นักว่า ดูข้างถนนเจ้า แถวนี้ห้างใหญ่ๆทั้งนั้นน่ะเนี่ย นั่นนี่ไปไปก่อน
車がいっぱいやろ、お前は。行けへんやろ。
หน้าพุ่นรถนักอะไฟเขียวก็ไปจอดเลยวะ <laughs> ใจดีล่ำ โอ้คนข้ามถนน ถ้าเปลี่ยนบ้านเฮาเหขับพาพวกเนาะ ขนาดไฟเขียวก็ยุดละเอียดคนเท่าเนี่ย <coughs> แม่ ได้มารู้อ่ะ
うん、うんこれ。
อืมมาดักอ่ะ แปลว่าได้มาโลยังมาถึงเดี๋ยวแล้วนี่ อ้างว่าจะได้มาได้มารู้มได้มาซักเถอะ หันที่น่ะเจ้า นั่งแท็กซี่มาประมาณสามมิเตอร์เนี่ย จากบ้านมาน่ะเจ้า สิบห้าปีแล้วก็หานอกป้าดาวบ่ได้มาเดินแอวแถวแถวนี่ไง ตอนนุ่มๆสามสิบกว่าปีก่อนนะเจ้าตีแอวป้าดาวนะเนี่ย หลังสิบห้าปีมานี่มันได้มาเลย ถ้าตอนนี้หญิงอายุเยอะสักหายปวดแข้งปวดขาได้มาเดินนะเจ้า ถ้านั่งแท็กซี่มาก็สามมิเตอร์ แล้วตอนนี้อายุหนัก เดินเลี้ยวๆบอกใครได้อะแต่ถ้าเดินจ้าๆนี่ได้อยู่ อย่างกับเดินในห้างนั่นน่ะเดินได้อยู่ เนี่ยเจ้าได้มารู้ถึงแล้วเจ้าได้มารู้ได้มารู้ เนี่ยเนี่ยได้ได้มารู้เจ้าป้ายเขียวๆสีน้ำเงินสีฟ้านี่แหละ <coughs> ก็เดี๋ยวแสงไฟให้จะหมดหน้าเนี่ยเจ้า เรานั่งก็เป็นถนนธรรมดามีแสงไฟรถเนาะ นี่ละเจ้าแสงไฟหมดนี่เจ้าเนี่ย เดี๋ยวป้าดาวขอจบคลิปตรงนี้ดีกว่าเนาะ ตัดติห้างใหญ่ๆนี่แหละเจ้า เดี๋ยววันหลังป้าดาวพามาชมพามาถ่ายแหมใหม่เนาะ เอออยู่บ้านของง่อมกับเหงามันมีแต่คลิปกับข้าวเจ้าขอบคุณค่ะ